มีการใช้ระบบ ของหนึ่งโปรซาว บางเรน บ้านบ่อแรก ก็ได้มาติดตั้งพร้อม ภาชนะ จวนะปัญโย เจเจเจวัน ผมไม่ได้เปิดนี่มันก็จะจะทุ่มๆนะ นี่ก็โอเคแล้วนะผมว่า
ขอพรพระไตรรัตน์ประจักษ์แก้ว
ดังๆอีกนิดนึง
ขอพรแพ้วเทพฤทธิ์ประสิทธิ์ผล ขอบารมีภูวดินทร์บันดาลดล มิ่งมงคลยิ่งใหญ่เลิศไพบูลย์ เป็นพรขวัญพรสีพรปีใหม่ เป็นพรชัยนำสิริมิเสื่อมสูญ เป็นพรสุขสวัสดีทวีคูณ มาเพิ่มพูนบุญการแด่ทุกคนทุกท่านเจริญเทอญ ขอ ธุขอเจริญพร
เราทำการติดตั้งลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วไฟเบอร์เข้าไปใหม่พร้อมขายึดนะครับ ปรับองศาได้ แล้วก็ติดตั้งคู่กับเจ้า horn เดิมที่มีอยู่หน้าศาลานะครับ ประมาณนี้เลยเพื่อเพิ่มความดังความทุ้มของเสียงให้ฟังสบายนะครับ และนี่ก็เป็นลำโพงไฟเบอร์ชุดเก่าที่มีขนาดเล็กนะครับ พอเราเปิดดังมากๆเสียงมันก็แตกลำโพงมันจะขาด ก็เลยหมดสภาพไปแล้วก็ต้องทิ้งไปแบบนี้แหละครับ